ยังไงวันนี้นะครับจะมาอัปเดตในส่วนของที่ได้เคยทดสอบมาแล้วสำหรับเรื่องการผสมเกสรของอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนั้นเมื่อปีที่แล้วนะครับเราผงเกสรที่ผสมแล้วนะครับไว้ในกระบอกแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ตู้เย็นมันก็จะเป็นตู้เย็นแช่ไวน์นะครับมันก็คือเก็บรักษาอุณหภูมิที่10กว่าองศาผสมแล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ในกระบอกก็เอามาผสมจันนี้นะครับเป็นจันแรกที่มันออกมาแล้วเราผสมนี่ครับตัวนี้อายุประมาณ3 เดือนนะครับออกเข้าสีแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นฮายานี่นะครับฮายานี่นะครับอันนี้ก็คือเราจะบอกว่าถ้าเป็นเกสรค้างปีที่เราใส่กระบอกไว้ที่เราเหลือจากการผสมแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้ไม่ได้ผลครับส่วนอันนี้มีจันหนึ่งจันนี้ออกมาที่หลังขวาเราก็เอาเกสรที่เราผสมแล้วแต่อยู่ในตู้เย็นเป็นเกสรที่ผสมแล้วแต่อยู่ในตู้เย็นเราแช่ไว้แล้วเราไม่ได้ออกมาใช้พอถึงเวลาเราก็เอามาทดสอบจากต้นนี้นะครับก็ติดนะครับแต่ติดไม่ดีอันนี้จันแรกจันที่1นะครับผสมด้วยเกสรเก่าที่ค้างอยู่ในกระบอกที่เราผสมของช่วงฤดูก่อนส่วนอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราใส่ถุงพลาสติกแพ็ค ปิดปากถุงไว้แล้วก็มาฉีดอันนี้นะครับทดสอบก็ติดแต่ไม่ดี ส่วนฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้มีจันหนึ่งนะครับจันนี้นะครับจันนี้เป็นเกสรสดนะครับของปีฤดูกาลปีนี้นะครับแล้วเราก็มาผสมนั้นเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าเกสรอินทผลัมที่เป็นเกสรที่เราจะเอามาผสมถ้าเป็นเกสรเก่าได้ผลน้อยมากครับไม่ดีเลยนะครับนี่ครับต้นเดียวกันนี่เกสรใหม่นะครับอันนี้เราจะเป็นต้นนี้มันเป็นกินสุกนะครับเรามาทดสอบอันนี้เราไม่ได้ห่อปล่อยไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรฉะนั้นก็เราจะบอกว่าถ้าท่านใดมีเกสรเก่าค้างปีถึงจะมีใช้อยู่ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับถ้ามีโอกาสก็ใช้เกสรใหม่อย่างเดียวนะครับจะดีกว่านะครับนอกจากจำเป็นก็เอามาใช้นะครับนี่ครับได้เห็นผลที่ชัดเจนนะครับว่าถ้าตัวนี้ติดขนาดนี้ตัวนี้ติดแค่เม็ดเดียวนะครับมีติดแค่ผลเดียวอันนู้นก็มีนิดเดียวนะครับ 30% อันนี้ 100% อันนู้นก็ติดแค่ 20-30% เองฉะนั้นก็ยังไงก็สู้เกสรใหม่ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับพอดีว่าเราจะมาดู ผลของอินทผลัมฮายานี่นะครับฮายานี่อันเนี้ยนะครับมันเป็น ผลกินสุกนะครับไม่ใช่เป็นผลไม้ ที่กินสดนะครับพันธุ์นี้เป็นผลกินสุกนะครับใหญ่นะครับเรามาเทียบกับเหรียญบาท ผลนี้สุกแล้วนะครับ แต่ผลเนี้ยน่าจะมันร่วงมา2 วันแล้วแล้วผมก็ลองดูว่ามันจะสุกไหมก็วางไว้แต่ผลนี้สุกเมื่อเช้าไปเอามาจากต้นนะครับ ก็ฮายานี่เราผสมเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ก็วันนี้วันที่ 26 มิถุนายนมันก็เป็นระยะเวลา 4 เดือนครึ่งนะครับ ก็ผลสุกแล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่า ไอ้ฮายานี่เนี้ยนะครับมันจะรสชาติอร่อยครับหรือไม่อร่อยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้มีดผ่าดูนะครับเมื่อปีที่แล้ว เราลองชิมดูมันก็ฝาดแต่เราไม่ได้ทดสอบด้วยวิธีการว่าร้อนมันสุกก็ลูกใหญ่อยู่นะครับเป็นฮายานี่แต่เป็นทานสดนะครับอันนี้เราซื้อหน่อมานะครับไม่ได้เป็นเพาะเม็ดอันนี้เป็นจากหน่อนะครับตอนออกกลางมานะครับเดี๋ยวเราลอง ดูกันนะครับ นี่ผลสุกนะครับนิ่มแล้วนะครับ นี่นะครับเม็ดใหญ่นะครับ มันก็ใกล้เคียงกับ ถ้ามาเปรียบเทียบก็ใกล้เคียงกับ G2 นะครับเม็ดนะครับฉ่ำน้ำฉ่ำเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะครับนี่นะครับมันนิ่มอย่างนี้นะครับ แกะเปลือกออกอย่างนี้นะครับ หวานครับหวานไม่มากแต่ไม่ฝาดละเนื้อคล้ายๆละมุดนะครับก็ฉ่ำนะครับ ไม่หวานมากนะครับ อย่างที่บอกครับคล้ายๆละมุดนะครับอันนี้ก็คือคิดว่าหลายท่านก็คงไม่เคยทานนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นผลของผลสุกของฮายานี่นะครับเราลองผ่าอีกลูกนะครับ ครับลูกนี้มันเป็นลูกที่ ตอนที่เราเด็ดมามันยังไม่สุกนะครับ ก็จะมาลองดูว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ออกมาแห้งนะครับ ก็เนื้อเรียกว่าปอกผิวออกมาก็เหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันฝาดไหมนะครับ ก็ไม่ฝาดเหมือนกันครับ แต่นี่หวานกว่าลูกนี้หวานกว่านะครับรสชาติหวานแต่ไม่มีรสฝาดเลยนะครับ ก็ใช้ได้ครับอร่อยอยู่นะครับถ้าเป็นลูกนี้นะครับลูกนี้ก็ดีโอเคแต่ลูกนี้หวานกว่าลูกนี้จะหวานน้อยกว่านะครับโอเคครับ